โอ้สุดยอดเปาไอ้ปันประเดิมอีกแล้วนะครับ
โอ้ ได้กัดมาสองสามรอบ นี่ค่ะแต้มแรกเช้านี้ของหนูมาแล้วโหปันประเดิมก่อนไอเราก็ใจเสียเลยรีบขับหนีทุกคนมาหาหมายใหม่นี่ตอนนี้ทุกคนตามมาแล้วค่ะอยู่ข้างหลัง นี่ยักษ์ จิ๋วสีเทาเหมือนเดิมนะคะนี่หนูใช้สีเทามา 3-4 วันแล้วตัวเดิมตัวเดียวเลยค่ะ
จะไปหางแค่จับนิดเดียวพอหางเดี๋ยวมันถึงตัว
เป็นไงตื่นเต้นไหม
เลยนะครับเมื่อวานไม่ได้วันนี้ได้แล้ว
อุ้ยเสียงสั่นเลยอ่ะ <laughs> โอเคปลดล็อกแล้วแสดงว่าพระหมานจริง
ครับ
<laughs> เอามากันครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
สวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เช้านี้ไปไหนกัน
ตีชนาค่ะ
หาชนา
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปหาก็หมิวได้2ตัวปันได้2ตัวจอแดนยังไม่ได้
ครับ
วันนี้มั่นใจไหมว่าจะได้
มั่นใจครับ
เพราะอะไร
มันของเดียวแล้วครับ
โอ้โหมีของขลังมาด้วย โอเคไปหาช่อนนากัน
ค่ะ
วันนี้มาเช้ากันเลยนี่ยังไม่สว่างเลยต้องถ่ายในออฟฟิศก่อนโอเค โอ้สุดยอดเปาไอ้ปันประเดิมอีกแล้วนะครับ
เล็กกว่าเดิมครับ
กัดทีแรกติดเลยป่ะ
ทีแรกมันไม่โดนแล้วมันพุบอีกรอบหนึ่งครับ
วันนี้หยิบเหยื่ออะไรมาใช้
นี่ครับ
ตัวเดิมเหรอ
จิ๋วครับใช่ครับ
ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนี่ เอาแล้วกัดริมฝั่งซ้ายเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับนาแรกก็ได้ผลงานเลยพี่หมิวอยู่นู้นนะจอดรถตรงนี้ พี่หมิวตีริมคลองนะฮะเขาอ่านหมายถูก เราก็ตีแล้วเลาะไปเพราะว่าเวลาปลาเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็จะเนี่ยหลบตามชายหญ้าอย่างเงี้ยฮะ สวยงามสวยงาม นี่ครับพี่หมิวมาเน้นริมคลองคลองคือแนวฝั่งนี้นะ แล้วก็นาอยู่ฝั่งขวานะครับ ท่วมหมดแล้วไปไหน ย้ายหมายอ๋อนานู้นสวยว่ะ นี่ครับ วันนี้นี่ทั้งสองคนนี่ active ขึ้นเยอะจากปกติ ค่อยๆเดินค่อยๆตีนะฮะ ปลานานี่ต้องแข่งกับเวลาวันนี้นี่วิ่งเลย
โอ้ ไอ้กัดมาสองสามรอบ ใช่ได้แล้วค่ะ นี่ได้แล้วของหนูค่ะโอ้ยกว่าจะขุดเจอแล้ว นี่ค่ะแต้มแรกเช้านี้ของหนูมาแล้วโหปันประเดิมก่อนไอเราก็ใจเสียเลยรีบขับหนีทุกคนมาหาหมายใหม่นี่ตอนนี้ทุกคนตามมาแล้วค่ะอยู่ข้างหลัง นี่ยักษ์ จิ๋วสีเทาเหมือนเดิมนะคะนี่หนูใช้สีเทามา 3-4 วันแล้วตัวเดิมตัวเดียวเลยค่ะ หมานสุด อ้วนตับเลยนะปลาเนี่ย
ยักษ์จิ๋วเหรอ
เจนครับโดนแล้วครับ
มาเลยมาเลยนี่โดนกันทั่วหน้าครับวันนี้
โดนกู กว่าจะโดน
โอ้นี่ครับ ปลดล็อกจนได้
แต้มเลย
ไหนเหยื่ออะไร
ยักษ์ยางจิ๋วแก้หันครับ
นี่
จะไปหางแค่จับนิดเดียวพอหางเดี๋ยวมันเห็นตัว
เป็นไงตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวนะเมื่อวานไม่ได้วันนี้ได้แล้ว
อุ้ยเสียงสั่นเลยอ่ะ <laughs> โอเคปลดล็อกแล้วแสดงว่าพระหมานจริง
ครับ
<laughs> ตีปลานานี่ต้องตีแบบช่วงแรกๆเลยครับมันจะง่ายมาก หลังๆนี่ก็จะ ไม่ได้มีแค่เบ็ดแล้วฮะเดี๋ยวก็จะมีคนมาลงตะข่ายเดี๋ยวก็มีคนมาปักเบ็ดนะครับ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆพอมีคนลงตะข่ายลงน้ำลงเบ็ด ปลาก็ระแวง จากที่ปลาเห็นเหยื่อจะกัดเลยมันก็จะกลายเป็นแบบคิดแล้วคิดอีกนะฮะ ช่วงนี้ครับใครแถวบ้านมีนาน้ำท่วมลุยเลย ยักษ์จิ๋วนี่เป็นเหยื่อที่เหมาะที่สุดสำหรับพวกเรา ขนาดเหยื่อใบสปรินเรียกปลากำลังดีครับ
โดนจ้า ไซส์ เปรี้ยวเลยนี่ไซส์นี้ ไซส์ที่2ค่ะ เก็บไซส์เล็กมากเช้านี้นี่นะคะข้อดีของยักษ์ยางก็คือปลาใหญ่ปลาเล็กกัดเนี่ยมีโอกาสติดเยอะมากคือช่อนนาเราไม่รู้หรอกมันคงไม่มีไซส์โลหรอก มันก็ต้องมีไซส์เล็กๆที่หลุดออกมามั่ง คือสเปคเลยอะช่อนนาเนี่ยเหมาะมาก สำหรับยักษ์ยางนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนาครับไม่เคยตีเลย วันนี้ถือว่าเช็คหมาย แต่ละนาเนี่ยมันมีปลาเกือบทั้งหมดแหละครับเพียงแต่ว่านาไหนจะเยอะนาไหนจะน้อยนะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ข้างๆด้วย บางที่ติดบ่อปลาอย่างเงี้ยปลามันก็เยอะบางที่ติดคลองปลาก็เข้ามาจากในคลองนะครับ นาไหนไม่ติดอะไรเลยติดแต่นารอบๆนะครับก็อาจจะน้อยหน่อย ตอนนี้ปันเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่าง เห็นเขาบอกว่าฝั่งขวามีบ่อผักบุ้ง บ่อผักบุ้งอาจจะมีปลาช่อนครับกระโดดเข้าออกได้
A few moments later.
ไป
หมายเด่น
โดนหมาไล่
หมายเด่น
โอ้ยถือว่าไวดีนะ โอ้โหมันวิ่งชาร์จเลย กะว่าจะไปเอาปลาช่อนข้างบ่อผักบุ้งนะฮะอยู่ตรงนู้นนะเดินล้อไปหมาวิ่งออกมาชาร์จ
ไม่มันนอนอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วผมไปเหยียบหางมัน
อ๋อไปเหยียบหางมันเหรอ
อืม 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 นี่ แต้มที่3ของหนูค่ะ <laughs> อันนี้เก็บแต่ไซส์นี้นะ นี่ค่ะแต้มที่3หมายน้ำท่วมตอนนี้น้ำท่วมมันก็รกมากความจริงอ่ะบางที่ที่หนูไปนะคือแบบ น้ำมันดำๆแบบเหมือนมันเน่าๆอ่ะแต่คือมันก็มีตัวนะ เดินไปเดินมาหนูอยู่แต่ตรงเนี้ยหนูไม่ได้ไปไหนเลยนะคนอื่นเขาย้ายไปหมดแล้วหนูก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่หมายเดิม นี่ค่ะมาแล้วแต้มแรกเอ้ยแต้ม3
ตรงไหนครับ
เนี่ย
เนี่ย
ตรงเนี้ยพอเขายุดตีเลยตีเลยตีเลย มันมีปลาข้ามนะครับตรงนี้มันเป็นถนนนะ
นี่ไง
อันนี้กำลังตกบนถนนครับ แต่มันมีปลาช่อนแบบเข้าออกอะไรเงี้ยไม่รู้ปลาช่อนหรือปลาอะไร
ปลาหมอ
เนาะ แล้วที่ได้นี่ใหญ่ไหม
ติดแล้ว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  มันติดแล้วติดแล้ว
โอเคโอเค คืออะไรอ่ะคืออะไร
ปลาหมอครับปลาหมอไปชนเฮ้ยไปชน
จั
เฮ้ย
บได้ป่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย
ปลาหมอปลาหมอ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับนี่ติดแล้ว
<laughs> จับปลามือเปล่า
เฮ้ยตะเพียนตะเพียนครับตะเพียน
เฮ้ย แล้วจับได้ป่ะ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ตะเพียนอะไรอ่ะปลายากอุ้ยเฮ้ย ปลาหมอ ไม่รู้ปลาหายากน่าจะหายากอยู่เนี่ย
เนี่ยมานี่มานี่มานี่
เห็นมันติดผมก็เลยไปจับมา
ติดอะไรอ่ะ
ผมเพิ่งเคยเห็นปลาตัวนี้ครั้งแรกครับเนี่ย
ติดไอ้หญ้าเหรอ
เนี่ยเต็มเลย เนี่ย
ไหนมันคืออะไร ผมเพิ่งเห็นปลาอันนี้ครั้งแรกเฮ้ยอ๋อ
นี่ครั้งแรกนะ
สร้อยนกเขา
ติดอยู่ในหญ้า
มันมาเป็นฝูงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นี่
กระบอกอะ เก็บไว้ดีครับ
มันคล้ายๆสร้อยนกเขาอ่ะแต่พี่ก็ไม่แน่ใจ
แต่ผมเหมือนมันเป็นกระบอกนะ
เหรอ
กระบอกมัน
กระบอกใช่ไหม
กระบอกมันอีกอย่างหนึ่ง
กระบอกนี่มัน
มีหนวดมันมีหนวดนี่ไง
ก็ไอปลากระบอกนี่มันจะมีจุดตรงหางป่ะแสดง
ผมก็ไม่มั่นใจวางกันมันมีเยอะ
เมื่อกี้ โทรหาพี่หมิวพี่หมิวได้3แต้มแล้ว
อ้าว
อ่ะนาสุดท้ายละ
เดี๋ยวนะ
เอา
ลึกด้วยวะ
อยู่ข้างหลังเขาทำไมไม่ดูว่าตรงนั้นมันมีหลุม
ก็เลย
เอาวันนี้หมิว3ตัวที่เหลือคนละ1ตัวนะไม่มีใครแห้ว
ร
อดเลย1เช้า
ใช่ไหมรอดใช่ไหม หลังจากนี้ช่วยกันหาผลงานพรุ่งนี้เอาอีกสักเช้าไหม
ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้วันอาทิตย์ยังมีเวลาถ่ายอีกสักคลิปหนึ่ง เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนไปยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับเหมาะสำหรับปลาน้ำมากๆไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย